ขอบคุณครับ มากันที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ สเตฟานโรแบร์นักเทนนิสจากฝรั่งเศส ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศเทนนิส เอ ที พี Challenger Tour รายการ อี เอ หัวหินโอเพ่นครับ หลังเป็นฝ่ายเอาชนะทัตสึมะอิโตะมือวางอันดับ ห้า จากญี่ปุ่น สอง เซตรวดครับ เทนนิส เอ ที พี Challenger Tour รายการ อี เอ หัวหินโอเพ่น Presented by สิงห์คอร์ปอเรชั่น ที่สนามหัวหินเซ็นทรัลคลับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ประเภทชายเดี่ยวรอบรองชนะเลิศ ทัตสึมะอิโตะ มือ ห้า ของรายการจากญี่ปุ่น พบกับสเตฟานโรแบร์จากฝรั่งเศสในเสื้อสีขาว เกมนี้เป็นโรแบร์ที่อาศัยการตีท้ายคอร์ตได้อย่างเฉียบขาด เอาชนะไปได้ สองต่อศูนย์ เซต หกต่อสี่ และ หกต่อสอง ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ ไปรอผู้ชนะระหว่างเจอร์เกนซอฟ มือ เจ็ด ของรายการจากเอสโตเนีย หรือยูอิชิซุกิตะจากญี่ปุ่น ที่กำลังทำการแข่งขันอยู่ Manit Phoomphaiboon ถ่ายภาพ ธรรมสารอ่อนเกิดแก้ว รายงานจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์